หัดวาดรูปมาตั้งนานน่าจะมีคนบอกอย่างนี้ตั้งแต่แรก คลิปนี้มาแชร์เคล็ดลับนางฟ้าสำหรับชาววาดรูปดิจิตอลให้ฟัง ฮัลโหลทุกคนตปกรณ์นะครับ say hi นะจ๊ะเป็นยังไงบ้างหาข้าวหรือยัง อร่อยไหมแบ่งกันหน่อยสิในฐานะที่เป็นนักวาดเหมือนกันเนี่ยเราก็ได้พยายามฝึกฝนการวาดรูปดิจิตอลมาสักพักหนึ่งก็พอจะมีเคล็ดลับหรือว่ามีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันที่มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตการหัดวาดรูปของทุกคนได้เลย สิ่งที่เราจะบอกวันนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดเป็นผลจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับใครที่กำลังจอยๆในการวาดรูปอยู่เนี่ยลองดูคลิปนี้นะก่อนไปเริ่มการฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ให้กับคลิปนี้หน่อยเพื่อให้อีกอัลกอริทึม YouTube เนี่ยมันช่วยดันคลิปเราให้มันคนอื่นเขาได้เห็นบ้างนะเผื่อใครที่กำลังหัดวาดรูปอยู่มาเจอคลิปนี้มันจะได้มีประโยชน์กับชาวบ้านบ้าง อันแรกวาดตาม reference reference คือบันไดสู่การเป็นเทพเว้ยถ้าเรากำลังวาดหัวเนี่ยหา ref หัวมาดูวาดแขนหา ref แขนวาดฉากหา ref ฉากเพราะว่ามันเป็นไปได้ยากมากที่เราจะแบบวาดขึ้นมานึกภาพแล้วก็วาดขึ้นมาเองให้มันได้แบบถูกต้องเป๊ะๆ 100%เนี่ยคือมันใช้เวลาในการฝึกฝนนานมากยกเว้นว่าเธอเกิดมาเป็นเทพอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการมี reference เนี่ยช่วยให้เรามองหาจุดต่างว่าเอ้ยเราเห็นเป็นสี่เหลี่ยมเราก็วาดสี่เหลี่ยมใกล้ๆกันศึกษาว่า reference เนี่ยแสงเงามันเป็นยังไงโครงสร้างมันเป็นยังไงโทนสีมันเป็นเวไหนแล้วเราก็เอามา adapt กับสิ่งที่เราวาดพูดเลยว่าช่วยให้การวาดของเราเร็วขึ้นง่ายขึ้นแล้วก็เรียนรู้ไวขึ้นจะเป็นงานวาดสไตล์ไหน ref ช่วยไกด์เราได้นะครับเหมือนกับการที่เรากำลังนั่งเรียน art เนี่ยเขาจะมีต้นแบบมา แล้วเราก็ต้องดูสังเกตว่ามันเป็นโครงสร้างสี่เหลี่ยมนี้เราค่อยวาดบนกระดาษ reference ไม่ใช่การ trace ไม่ใช่การทาบการ trace งานคนอื่นอย่าเลยอย่าไปลอกลายอย่าไปทาบงานคนอื่นนี่เป็นบาปมหันต์มากๆสำหรับชาว creator ชาวนักวาดถ้าเธอถูกจับได้เนี่ยเธอจะถูกสาปไปเจ็ดชั่วโคตรชั่วใจสามารถเอาภาพชาวบ้านมาสังเกตว่าแบบเอ้ยเขาใช้เส้นแบบไหนเขาได้ลงสีโทนไหนมันทำไมมันถึง work เนี่ยศึกษาจากงานสวยๆแล้วมา adapt ในแบบของเรามันทำให้เราโตขึ้นไวมากๆฝึกวาด basic ก่อนแล้วค่อยไปวาดแบบพิเศษใส่ไข่ก็คือรู้แหละว่าอยากได้ภาพที่มีความหวือหวามีความอลังกุงอลังการเอฟเฟกต์เปรี้ยงปร้างแสงระเบิดระเบิดปุ๊บแพรวพราวปุ๊บปิ๊บเทคนิคใหญ่มากแต่ว่าตายังเบี้ยวอยู่อย่างนี้แขนยังเว้นอยู่อย่างนี้เฮ้ยลองนึกภาพว่าเรากำลังทำกับข้าวอะเราผัดหมูผัดไก่อะยังไม่สุกเลยแต่ว่าจัดจานสวยมากเหมือนกันเลยเว้ยก่อนที่จะไปทำให้จานมันสวยภาพมันสวยก่อนนะองค์ประกอบต่างๆมันต้องสุกก่อนโครงสร้างองค์ประกอบ composition ต่างๆอะไรที่เป็น basic ทั้งหลายแหละเนี่ยจะต้องออกมาดูดีก่อนแล้วเชื่อเลยว่าเมื่อ basic ของเราแม่นปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้แบบการสร้างผลงานของเรามันลื่นไหล ราบรื่นมากขึ้น แต่งนิดแต่งหน่อยมันสวยเลยเว้ย มันไม่ต้องมีเอฟเฟกต์7สีไม่นี่7แสง แล้วไอ้ทักษะ basic เนี่ยมันจะเป็นทักษะที่ติดตัวเราไปแบบตลอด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  เริ่มจากการฝึกมองภาพให้เป็น shape ที่ถูกต้อง วาดมือสวยหรือยัง วาดแขนวาดขาตรงหรือยังอะไรเงี้ย แล้วตอนวาดอ่ะมันจะสนุก มันจะไม่เครียด มันจะแบบปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บสวยดีใจประทับใจผลงานตัวเองอย่างนี้ วาดยากๆเท่ากับเก่งไว เคยเล่นเกมไหมครับ เคยตีมอน up level ไหมครับ อยากโตไวต้องไปตีมอนที่แบบเวลสูงๆ ถ้าคุณตีโปลิงโปลิงไปเรื่อยๆ เวลหนึ่ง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 แล้วเมื่อไหร่เวลเราจะถึง100นึกออกปะถ้าอยากเก่งไวเราต้อง challenge ตัวเองในการวาดสิ่งที่มันยากสิ่งที่เราทำไม่ได้ ฉันวาดมือไม่ได้ ฉันวาดผู้ชายบ่ได้ ฉันวาดฉาบไม่เป็น ลองดู ลองวาดดู อะไรที่ไม่ถนัด เจอหลุมข้างหน้า เรากระโดดใส่เลย กระโดดลงไปเลย จุ้ม ไม่รู้แหละจะขึ้นมายังไงไม่รู้ ลงไปก่อนหลุมใหญ่มาก ปุ๊บ แล้วพยายามตะเกียกตะกายตัวเองขึ้นมา มันวาดยังไงมาเมืองโอ๊ยไม่กอดตะเกียกตะกายขึ้นมา โอ๊ยตะเกียกไม่ดีล้มลงมาอีกที ไม่เป็นไร เดี๋ยวตะเกียกใหม่ ตะเกียกพอขึ้นมาได้ปุ๊บอ๋อ level up มันเหนื่อย มันเหนื่อยแหละ แต่มันจะเก่งขึ้นชัวร์ๆถ้าเป้าหมายของเราคือการพัฒนาฝีมือนะ แต่ถ้าการวาดรูปเพื่อความสบายจิตสบายใจ อันนั้นก็ตามสบายนะแต่สำหรับเราคือเราอยากไปต่อ เพราะงั้นก็สู้ดิวะอีหญิงสู้ อย่าจมอยู่กับงานเดียวตลอดเวลา อันนี้เราได้เคล็ดลับนี้มาจากช่อง YouTube คุณอีธานเบเกอร์ดีมากไปตามเป็นนักวาดฝรั่ง สิ่งที่เราเจอบ่อยก็คือเราจะชอบจมอยู่กับงานชิ้นชิ้นเดียวเป็นเวลาหลาย ๆ ชั่วโมง แบบไม่หยุดไม่พักไม่ผ่อน จ้องมันอยู่ในทางทางซ้ายทางขวาซูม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 เข้าซูมออกซูมเข้าซูมออกกูทำอะไรอยู่ไม่รู้กูซูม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  ไม่ถูกใจสักทีแก้ปัญหามันอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วมันจะดูดพลังชีวิตเรามากๆเลยเว้ย เราสามารถแก้ด้วยการแบบทำในการสร้างสรรค์ผลงานเนี่ย มันไม่จำเป็นต้อง fix อยู่กับอันเดียว อาจจะมีทำโปรเจกต์2-3โปรเจกต์พร้อมกันไปพร้อมๆกัน วาดอัน A เสร็จได้ระยะหนึ่งปุ๊บขยับไปวาดอัน B ลงสีอัน B ได้หน่อยนึงกลับไปวาดอัน A เพื่อให้สมองมันได้ refresh แบบอ๋อโอเค กลับมาหานี้อ๋ออุ๊อ่ะฉันพลาดตรงนี้ไปแน่ๆเลย ให้ตามันได้ refresh สมองเราก็ได้เห็นข้อผิดพลาดอะไรใหม่ๆ เผลอๆ ในระหว่างที่การลงสีอัน B อยู่เนี่ย เราอาจจะได้เทคนิคอะไรใหม่ๆ ที่เอาไปใช้กับอัน A ได้ที่เราอาจจะไม่เจอมันนึกออกปะแล้วเราก็จะไม่burn out ง่ายๆ กับงานชิ้นชิ้นเดียวสเก็ตเยอะๆ เยอะๆ แบบเยอะๆร่างแบบแบบเยอะๆเลย ก่อนในการเริ่มงานเราร่างแบบไปก่อน เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสที่เราจะหา option ที่ดีที่สุดสำหรับชิ้นชิ้นงานนี้ ปรับปรุงมันให้เรียบร้อยก่อน หา the best version ของมันก่อน ให้ออกมาได้ดีที่สุดอ้าว แค่มาแค่นี้ <laughs> มาเดินผ่านแค่นี้เหรอ อย่างนี้เส้นล่างของเราไม่จำเป็นต้องมีอันเดียวชั้นเดียวส่วนตัวเราก็คือเราวาดเส้นล่างอยู่ประมาณ2รอบเพื่อให้มั่นใจว่า อันนี้แหละที่ฉันชอบที่สุดวางแผนก่อนลงมือจริงๆวางแผนทุกอย่างก่อนฟังดูเหนื่อยนะแต่ว่าแค่อยากวาดรูปอะทำไมต้องเหนื่อยในการวางแผนอะไรขนาดนั้นฟังนะเราจะจมอยู่กับอีงานนี้ไปอีกหลายชั่วโมงวางแผนมันก่อนสัก15นาที20นาทีก็ไม่น่าจะเป็นอะไรมั้งองค์ประกอบเป็นอย่างนี้โทนสีเป็นอย่างนี้แสงเงามาจากฝั่งนี้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้ในระหว่างทางมันแบบเป๋ไปไหนเป๋ไปเป๋มาเข้าใจว่าการวาดคือการแบบไม่มีที่สิ้นสุดในการแบบเติมแต่งต่างๆแต่ถ้าเราวางแผนไว้ก่อน งานมันเสร็จไวขึ้นจริงๆเนี่ยฮะแล้วเราก็เอาเวลานั้นไปนอนฟลิปภาพบ่อยๆนี่เป็นบาปของนักวาดดิจิตอลคือการไม่ยอมฟลิปภาพบาปติดตัวมากกลับด้านมันกลับภาพเพราะว่าบางทีเราวาดไปแล้วเนี่ยมันเบี้ยวโดยที่เราไม่รู้ตัวพอ flip มาปุ๊บอ่ะมันจะเห็นว่ามันเบี้ยวหรือมันไม่ถูกต้องทำให้เป็นนิสัยทำให้บ่อยๆภาพที่จึ้งที่สวยที่จี๊ดจ๊าดจริงเนี่ย flip แล้วมันยัง perfect อยู่เว้ยนี่คือความมหัศจรรย์ของการ flip ภาพเป็นสิ่งที่ชาวว่า traditional ทำไม่ได้แต่เราที่เป็นดิจิตอล flip ภาพได้โมโหอะไรใครปะโมโหอะไรอย่าติดซูมเว้ยอย่าซูมบ่อยบาปติดตัวที่ติดตัวเราอยู่เหมือนกันก็คือการซูมเก่งทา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 งซูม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 จนเห็นเม็ดพิกเซลเป็นสี่เหลี่ยมๆทำไมใครเขาซูมดูเม็ดพิกเซลงานของเราอีเม็ดพิกเซลนี้มันไม่ตรงกับสีเม็ดข้างๆอย่างนี้แต่มันรู้สึกเจ็บใจไงมันไม่ได้ต้องแก้ค่ะ แต่เพิ่งเริ่มลงสีขั้นตอนแรกนะมึงซูมแล้วอย่าเพิ่งไปใส่ใจ detail ในช่วงแรกๆในการทำงานเริ่มจากการมองภาพรวมก่อน shape ภาพรวมให้เข้าที่เข้าทางก่อนองค์ประกอบใดๆโทนสีโทนแสงการวาง composition ต่างๆมันโอเคไหมแล้วค่อยๆบิวมันจากภาพรวมเพราะอย่าลืมว่าเราไม่ได้ขายภาพเป็นเม็ดพิกเซลเราโชว์ภาพเป็นภาพรวมถ้าภาพรวมสวยทุกอย่างสวยแล้วค่อยไปใส่ใจ detail ในช่วงท้ายๆในการเก็บงานอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่มีอะไรผิดสำหรับคนที่ทำ detail เยอะๆจัดๆแค่มันเหนื่อยมันกินเวลาปล่อยมันไปได้บ้างก็ปล่อยมันไปนะเขาไม่มาดูหรอกแล้วถ้าถ่าย detail ไปเต็มแน่นแล้วสมมติอยากจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยนใจละฉันอยากจะเปลี่ยนจากท่ายกแขนเป็นแบบกอดอกอ่ะแต่กูลง detail เล็บขบไปอย่างเต็มที่แล้วทำยังไงดีก็ต้องลบใช่ไหมล่ะ ลงสีเขาไม่บังคับสไตล์ไม่มีสไตล์ในการลงสีนี่เป็นสิ่งที่เปิดจักรวาลในหัวเรามากเว้ยเคยเข้าใจว่าฉันวาดอนิเมะน่าจะลงสีแบบอนิเมะแล้วกันนะแต่ช่วงนี้ฉันวาดเหมือนฝรั่งงั้นไปลงสีแบบฝรั่งอย่างนี้แล้วพอลองไปลองมาเอ้าสไตล์อื่นมันก็โอเคนี่นะในการลงสีสไตล์การลงสีในโลกนี้มันมีหลายแบบมากเลยมี pop art มีมังงะมี cel shading มีแบบเกาหลีเกาหลี มีแบบ realistic semi realistic เต็มไปหมดมีอีกเยอะแยะมากมาย ไม่ต้องไปหาหรอกว่าอันไหนคือสไตล์ลงสีในแบบเราลองไปเรื่อยๆ แล้วเราจะเริ่ม mix and match สไตล์ที่เราชอบเข้าด้วยกันปึ๊บปึ๊บฉันชอบแบบมังงะบวกบวกกับเว็บตูนเว็บตูนมันอยู่ตรงกลางระหว่างกัน แล้วมันจะกลายเป็นสไตล์ของเราขึ้นมา แบบที่เรา enjoy ในการลงสีช่วงนั้นคืออะไร แล้วเดี๋ยวมันจะแบบ มันจะ shape ของตัวเองขึ้นมาเองเว้ย soft hard แสงเงา soft soft แสงเงา hard hard พูดถึงแสงเงาในธรรมชาติเนี่ย มันไม่ได้มีแต่ แข็งแข็งหรือนุ่มๆอย่างเดียว แต่มันผสมกัน อันนี้เป็นจุดที่นักวาดมือใหม่พลาดบ่อยมาก คือเรามาใช้เราอยากได้ภาพนุ่มๆ ในการใช้ brush ฟุ้งๆ เบอร์เบอร์หรือ brush แข็งๆ จนภาพมันกรอบไปหมด อ่ะทุกคนลองกำปั้นชูกำปั้นขึ้นมาไว้ ชูกำปั้นขึ้นมาแล้วสังเกตเงาที่อยู่ในนี้ที่เห็นอยู่ในนี้ จะเห็นว่าเงาที่มันขอบชัดเจนก็มี จะเห็นว่าเงาที่ขอบมันฟุ้งๆก็มี ลองเอาสิ่งนี้มาใช้ในการลงสีของเรา ฝึกสังเกตผสมกันดูขอบมันฟุ้ง แล้วก็จะมีขอบก็ต้องคมบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยมีการสลับใช้งาน brush ที่มันหลากหลายยกเว้นแต่ว่าเราตั้งใจให้มันเป็นแบบขอบคมๆ เช่นแบบ cel shading แบบอนิเมะที่แบบเงาก็จะแบบเงาขอบคมๆ อันนั้นเป็น choice เขาตั้งใจให้เป็นอย่างนั้น แต่ถ้ากำลังฝึกในการลงสีอยู่ให้ลองดูกัน เราจะเห็นความต่างของแบบว่าดูมีมิติ มิติมิใจ color contrast ความต่างกันขององค์ประกอบ ว่ากันว่าอาหารที่อร่อยถูกปากที่รสชาติเลิศเนี่ย มันต้องมีความตัดกันของรสชาติของ texture กลิ่น สี มีเปรี้ยวหวานเค็มแข็งอ่อน ผสมปนเปกันอยู่ในเมนูเมนูเดียว ภาพวาดของเราก็เช่นเดียวกัน คือเราอ่ะกำลังเป็นเชฟที่ต้องการปรุงให้ภาพมันมีความแซ่บมีความนัว เท่าที่จะทำได้ใช่ไหม ก็อย่าพลาดโอกาสนี้ในการปรุงองค์ประกอบต่างๆ น้ำหนัก แสงเงา สีสัน ให้มันมีความตัดกันอย่างอร่อยอร่อย นี่ใช้คำว่าตัดกันอย่างอร่อยอร่อย ไม่ใช่ตัดกันแบบอย่างอ่ะเจ็บนะอย่างนี้คนละเรื่องนะยกตัวอย่าง ตอนนี้งานของเราดูเป็นโทนเดียวอยู่ใช่ไหมดูแบบจืดๆ ดูเป็นแบนแบนแบนมันก็จะไม่ค่อยแซ่บใช่ไหม แต่ถ้าเราเพิ่มความ contrast ของแสงของเงาเข้ามา มันอาจจะภาพดูกลมกล่อมหรือน่าสนใจมากขึ้นหรือเปล่า หรือใช้สีที่มันมาตัดกันมากขึ้นเพื่อให้มันแบบ เอาว้าวซ่ายกเว้นแต่ว่ามันเป็นความตั้งใจของเราที่ทำให้ภาพมันแบบอยู่กลางๆ นุ่มๆนวลๆทวนๆอุ่นๆ มันไม่ผิดที่เธอจะทำภาพออกโทนเทาแล้วมันจะแบบจืดๆ คนวาดภาพโทนเทาแบนๆ สวยๆ เต็มไปหมด แต่เขารู้แล้วว่าเขาปรับอันนี้ให้มันได้เท่านี้แล้วมันสวยไงแค่อยากให้รู้ว่าภาพของเธอมันทำให้อร่อยขึ้นได้อีก ปัญหาที่นักวาด baby เจอกันบ่อยก็คือจัดความต่างความ contrast ได้ไม่ค่อยดี สมมติแบบ อยากได้ภาพสีสดๆ ก็ใส่สีทุกอย่างสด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 แดงสดเขียวสดเหลืองสดฟ้าสดลงไปในงานเดียวกันเขาบอกว่าอยากได้ภาพโทนสีสด หรืออยากให้สว่างก็ให้ทุกอย่างมันสว่าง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  แขนสว่างผมสว่างฉากสว่างเสื้อผ้าสว่างทุกอย่างสว่างเธอถ้าทุกอย่างสว่างมันจะไม่มีอะไรสว่างถ้าทุกอย่างเป็นสีแดงแล้วแดงไหนคือแดงสดแล้วแดงไหนคือแดงเด่นนึกออกปะลอง drop อะไรบางอย่างลงเพื่อให้สิ่งสิ่งนั้นที่สำคัญอ่ะมัน pop มากขึ้นอย่าใช้ texture brush บ่อย brush ที่มี texture อย่าใช้บ่อย brush ในดิจิตอลมีหลายชนิดมีแบบเรียบๆง่ายๆมีแบบลวดลายมีแบบที่เป็นสร้างพื้นผิว texture ถึงแม้ว่าเราส่วนตัวเราจะขายบัตรเว็บไซต์ trueputo.com นะครับแต่ก็อยากจะบอกว่าอย่าใช้ brush texture บ่อยหน้าที่ของ brush texture เนี่ย texture brush เนี่ยก็คือสร้างพื้นผิวสร้าง texture ให้ภาพมันดูมีความกรอบดูมี texture แต่ถ้าเรายังเป็นนักวาด baby ที่ใช้ brush texture แบบไม่ยั้งมือเนี่ยภาพเราก็จะกรอบแบบอย่างลายตากรอบกรุบมากประหนึ่งว่านี่คือเป็นภาพหนังหมูกรอบเนื้อมา texture มันเยอะมากแล้วก็ต้องมาเสียเวลา blend ให้มันเนียนเข้าด้วยกันแบบไปอีกอะนักวาดตัวตึงนักวาดตัวมัมนักวาดตัวมันดาเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะมี brush ที่เขาใช้ประจำอยู่แค่ไม่กี่อันแล้วก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นแบบเรียบๆง่ายๆเป็นกลมๆเป็นสี่เหลี่ยมๆแล้วเขาก็จะค่อยๆใช้ texture มาเติมๆแซมๆสร้างความน่าสนใจแต่ main หลักของเขาไม่ใช่ texture เขาสร้างงานจาก brush basic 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 เพราะเขาเก่งแล้ว เขาเก่งจนเขาแบบแค่ brush วงกลมปึ้งสร้างปราสาทได้เลย feel นั้นส่วนไอ้พวก texture ต่างๆเนี่ยเอาไว้ตกแต่งให้มันดูมี something แวววาวโรยผงให้มันดูความแซ่บนัวมากขึ้น feel นั้นนะครับเริ่มจากการฝึกลงสีด้วย brush ตัวเดียวให้ได้ก่อนหา brush สุดโปรดที่เรารักที่มันใช้ได้ในทุกสถานการณ์มีความคมมีความเบลออะไรที่เหมาะสมปรับได้อะไรเงี้ยให้มันเป็น brush ที่มันติดมือใช้บ่อยๆแล้วพอเราเจอแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ตัวนี้วาดของนุ่มก็ได้วาดของแข็งก็ได้เฮ้ยมันจะปลดล็อก skill ultimate ของเราว่าเอาสิฉันลงสีผิวได้ด้วย brush นี้ ฉันก็ลง texture ของก้อนหินด้วย brush นี้ได้เหมือนกัน feel นั้นลงสี brush อันเดียวให้ไหวแต่ถ้าไม่ไหวเรามีขายนะครับชุด brush Procreate นะครับ Soft and Sandy นี่เป็นชุด brush ของเราถ้าใครใช้ Procreate นะเรามี brush เซตที่เรียกว่า Soft and Sandy ในเซตก็จะมีให้เลือกอะไรตั้งแต่ขั้นตอนการร่างการตัดเส้นการลงสีการเติม texture การเติม detail ก็คือก็ค่อนข้างครบนะแต่ว่าภาพที่ได้ก็จะมีความ feel นุ่มๆแล้วก็มีเม็ดทรายปนๆอยู่อันนี้เป็นสไตล์ที่เราชอบเป็น brush ที่สร้างมาจากสไตล์ที่เราชอบซึ่งก็ยังใช้ไอตัวเซตเนี้ยอยู่ทุกวันไอ brush ตัวเนี้ยจะ2ปีได้แล้วมั้งก็ยังใช้อยู่มีตัวที่โปรดสุดก็คือตัว sand มันเป็นแบบ to go อ่ะคิดอะไรไม่ออกกูหยิบ sand ขึ้นมาปาดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปาดได้ทุกสถานการณ์ แล้วก็มีอีกอันนึงมี brush set น้องใหม่ ชื่อว่าเซต dust อันนี้เป็นเซตจิ๋วๆนะครับ เป็นชุดเล็กๆสำหรับสายน้อยๆ สาย grain grain สายเม็ดเม็ดเม็ดกว่าไอ soft and sandy อันนี้เม็ดแบบเม็ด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 เต็มไปหมดเลย ก็จะได้feel แบบนุ่มๆวินเทจวินเทจแต่แบบว่าสาดถึงใจใช้ยากนิดนึงสำหรับมือใหม่ แต่ถ้าทำได้นี่สวยจริง ยังไงก็ตามเซต brush เหล่านี้มันเป็นเซตที่ create มาจากสไตล์ของเรา สไตล์ส่วนตัวของเรา บางคนอาจจะชอบ บางคนอาจจะมองว่ามันใช้งานยาก ก็ลองหา brush ที่มันถูกใจกับเรา เพื่อให้การลงสีของเรามันแบบ มันไม่ไปพึ่งเครื่องมือเยอะแยะ และถ้าสนใจครับก็ไปได้เลยที่เว็บไซต์ truepluto.com นะครับผม ให้เวลากับมัน ภาพนี้จะไม่สวยก็ไม่เป็นไร คือทุกงานอะใช้เวลา แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกชิ้นจะออกมาสวยได้ดั่งใจ อันนี้ต้องเซตเป็น mindset ไปเลยนะ รูปที่วาดไปมันไม่ได้แปลว่าทุกรูปจะสวย อย่างน้อยเนี่ยในระหว่างทางเราได้ฝึกอะไรบางอย่าง ได้ฝึกมือ ได้ฝึกการลงสี ได้ฝึกฝนตัวเองไปเรื่อยๆเว้ย แล้ววันหนึ่งอ่ะเราจะโตขึ้นแล้วเราจะเก่งมากขึ้นนะครับ ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากดันหน่อย หรือมีtopic อะไรที่อยากจะให้เรามานั่งคุยแบบนี้ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะ ถ้าดูจบฝากพิมพ์คำว่ามะม่วงหิมพานต์ให้ด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่กับคลิปรีวิวกันเป็น artist ในมิติควอนตัม See you guys later. Bye bye.